แล้วข้างใน
ข้างในเนี่ยเขาก็เอารูปเราไปโพสต์แล้วหาด้วย ทั้งที่มันเป็นเฟซบุ๊กปลอม
ใช่ ครับผม ได้ จริงๆกดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นี้กดรายงานรูปที่มัน เข้าไปในเนี้ย
อ๋อจะต้องเข้าในโปรไฟล์เขา
ใช่ใช่ใช่
แม่ก็เลยเราไม่สามารถเล่าของพ่อเขาได้
ขายอะไรวันนี้
แล้วพ่อว่า
ผู้ชายคนเดียวใช่ไหม
ตอนนี้น้องรักษาตัวอยู่ที่ไหนอะพี่
น้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลสมุทรปราการครับ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงอะครับพี่
ก็คือผมขอลาครึ่งวันแล้วคราวเนี้ยหัวหน้าอีกแผนกนึงอ่ะ มันเดินมาแล้วมันไล่ให้พวกผมไปกินข้าวแล้วคราวนี้ผมก็เลยบอกว่าวันนี้ผมลาครึ่งวันครับ แล้วมันก็ตะโกนกลับมาว่ามึงจะลาก็ลาเรื่องของมึงกูไม่ใช่หัวหน้ามึง ปึ๊บ แล้วคราวนี้ผมก็เลยว่า กลับว่ามึงเป็นที่อะไร แล้วคราวนี้ ไอ้ผู้จัดการอ่ะที่เป็นน้องมันก็บอกว่า มึงเป็นที่อะไรสัตว์ฮะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไร ผมก็เลยด่ากลับไป แล้วเพราะว่าเขาด่าถึงบุพการีเราเพราะว่าผมก็ไม่ชอบคนด่าถึงบุพการีเราแล้วคราวนี้พอ ผมเดินออกโรงงาน และไอคนชื่อเอ็กซ์ก็ตะโกนบอกว่าผมก็เลยขับรถกลับบ้าน แล้วพอขับรถกลับบ้านไปเสร็จปุ๊บหัวหน้าผม บอกว่าให้มารับซองเป็นตังค์ ผมก็ไป
โวยวายเป็นสถานที่ราชการ
ทางนั้น
ทำพฤติกรรมอะไรไม่เหมาะสม
ทางนั้นที่ผมไม่มีอาวุธอะไรไปเลยไปกับน้องเพราะว่าน้องจะ เอาตังค์ไปทำรถด้วย ตอนนี้ก็ไปกับน้องผมก็ไปยืนข้างหน้าบอกว่าคนไหนวะที่จะตัวกับกู พวกผมเลยสตาร์ทรถขี่รถจะกลับ เสร็จปุ๊บพวกมันก็ถือไม้ถือมีดวิ่งออกมา แล้วก็ได้ชุลมุนกับเด็กแล้วเขาเนี่ยเด็กรถมันอ่ะเห็นว่าลูกพี่ล้มมันก็เลยกูกันเข้ามารุมกระทืบน้องชายผม
ครับก็พนักงานสอบสวนนะครับได้สอบปากคำ ทาง ทางญาติผู้เสียหายนะที่เพิ่งมาแจ้งความร้องทุกข์นะครับ แล้วก็ ส่วนตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยฝ่ายสืบสวนเนี่ยได้ลงพื้นที่ติดตามตัวผู้กระทำความผิด ตอนนี้ได้มา2คนครับอยู่ระหว่างดำเนินการที่จะ สอบสวนและก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
จากสาเหตุเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรครับที่ไป มี
สอบ ปากคำเบื้องต้นนะฮะอันนี้เบื้องต้นเนี่ยก็คือว่า น่าจะเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันนะครับระหว่าง เพื่อนร่วมงานนะครับในที่ทำงานเดียวกันแล้วก็น่าจะมีการของท้าทายก็เลยมีการ ชกต่อยทำร้ายกันนะครับจนเกิดมีผู้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับก็ ทางตำรวจเนี่ยก็ได้ไปติดตามตัวมาเพื่อดำเนินคดีได้แล้วครับ
แล้วตอนนี้แจ้งข้อหา อะไรมั่งครับ
ตอนนี้นะครับแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย ก็อยู่ระหว่างรอผลของผู้บาดเจ็บนะครับว่า จะได้รับบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับถ้า บาดเจ็บมากขึ้นนะครับก็คงจะแจ้งข้อหาที่เป็นไปตามพฤติการในการกระทำความผิดต่อไปครับ